กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Noob Gaming นะครับ กดนี้ใช่ไหมอ่ะฮะ แล้วกดไลน์ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมดของนิวยอร์กเล่นไปแล้วเนาะ เฮ้ยยัง มา เราจะเล่นโหมดนี้กันเลย ลืมบอกเลยว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม WorldWarZ นะครับ เป็นเกมซอมบี้ เออ ซอมบี้แบบจะแห่กันมาแล้ว แล้วแล้วอันอันอาวุธ อันนี้แปลว่าอะไรวะ น่าจะแปลว่าตัวละครใช่ปะเออ ผมจะเล่นเป็น เออ อันนี้มันชื่ออะไรวะ อ่าอ่านชื่อไม่ออก <laughs> โอเค มา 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 มาได้เวลาเลยกันละ ก็ลุยดีครับ รออะไรอะ อ๋อ รอกูกดเอง มันคือมุก มา อยู่ในเมือง มา ครับเลย อารมณ์ก็จะคล้ายประมาณแบบ Left four Dead ใช่ไหม ประมาณนั้น เออ แล้วอาวุธไม่มีให้เปลี่ยนหรอครับ มา อ่า ได้เวลาลุยแล้วทุกคน ไป อยู่ไหนกันเอ่ย ฮัลโหล เฮ้ย อะไรใครเคาะประตูเนี่ย เฮ้ย เอ้า กูเปิด มึงฆ่ามัน โอ้ my god
Where are you hiding, creeper?
อือหือ เกมนี้คือเมาส์ไวสัสๆเลย ไอ้ปืน ปืนอะไรอะ
Okay.
ลูกซอง เป็นลูกซองเก็บเสียงด้วยนะครับเนี่ย มาได้เวลาลุย น
Creeper taken out.
ี่ นี่ โอ้เยอะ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  โอ้โห เยอะ เออไม่เท่าไหร่อะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้จโดน กูโดน เออฮึบนี่ ตามมาเลยบอท ตามเพ มา
Don't stop until you get to the elevator.
เฮ้ย ตากูไม่ดีหรืออะไรวะเนี่ย อย่าไปสนครับ ปล่อย ปล่อยให้คนในทีมเก็บ เราจะมาเน้นที่ไอ้พวกนี้กัน
Eyes open. We got a hider.
เฮ้ย มันยังไม่ตาย เออนึกว่าตายละ โอ้โห ลุก อย่าลุกขึ้นมา พี่ไม่ชอบ
Call the elevator.
อือหือ อืม เล่นยากมาก noob gamer noob gaming noob gamer เออ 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 โอ้ยไม่ถึงนะขอเปลี่ยนปืนก่อน
This'll do.
เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากอูซี่เป็นลูกซอง เปลี่ยนจากลูกซองเป็นอูซี่ แล้ว กดอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ ยังฆ่า ซอมบี้ได้นิดเดียวอยู่เลยอ่ะ
Elevator go.
ยังไม่มันเลยอ่ะ
Last stop, shitbirds!
ซอมบี้หมดแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห ไอตัวถึกครับ
And he's down.
นี่ หัวเน้นๆนะ ขึ้นมา เยโดมีวาร์ปอ่ะ
Dan, you there? We're headed down.
เฮ้ย
Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
มา ถึงแล้ว ไป ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ
Shit.
โอ้โห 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 เยอะ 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 เยอะมาก โอ้ยแม่งมันเลย อันนี้ปืนอะไรวะ
Army's gonna run out of bullets.
มันคือปืนพกใช่ไหม
Stay sharp! We got a creeper!
ปืนอะไรวะ อุ้ยแรง ปืนนี่แรง ลองปืนนี้ดิ เออ ยังยังยัง
This'll do.
มันแห่กันมาเยอะมาก ผมแบบผมเริ่มแบบวันๆนิดหน่อยละ ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ มันก็แค่ซอมบี้อะ
We got a creep!
โอ้ โอ๊ย
Yeah!
ตกใจ เผลอยิงเพื่อนไปหนึ่งเม็ด
Somebody shot!
sorry sorry ไป ลุยกันต่อเลยสหาย เราจะไปประกาศศักดาให้รู้ว่า พวกซอมบี้นั้นมันกระจอก โอ้โห เจอ เอ้ย ของดี ของดีต้องต้องเก็บก่อน
That's what I'm talking about.
เออ ถึกเหมือนกันนะเฮ้ย โอ้ โอ้
Stay together! Creeper's close!
เจอสิ่งที่ดีกว่า เอ้ย ปิดปืน
This'll do.
อ่าฮะ ตามมาเพื่อน เอ้ย อย่า โดด อย่าโดด
Creeper taken out.
เฮ้ย ไม่ชอบให้คนเกาะ เข้าใจ มา ลิฟต์ จำได้ว่าต้องลงลิฟต์ แต่ลิฟต์ชั้นไหนวะ เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย เปิดอะไรอะ
Okay.
เยโด ลูกซอง ไม่ใช้อ่ะ ลงยังไงอ่ะ ลืมแล้วอ่ะ ลงลิฟต์จะจำได้ว่าลงลิฟต์ แต่ลิฟต์ตัวไหนอ่ะ โอ้ <laughs> นี่หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น อ่า มันรู้ตัวแล้วเหรอ รู้ตัวแล้วเหรอว่าเพื่อนตายนะน้อง
Bitches are climbing! Hit 'em! We take out enough of them, we can get down the elevator shaft.
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะ
Y'all better run.
โอ้โห แรงใช้ย่อย มา มึงเจอลูกโม่กู ตายหมดยังเนี่ย
Not a good time, Dan.
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
Oh, yeah!
นี่ โคตรมันเลยเกมนี้
Racking them up.
เออ โอ้เยอะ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  แต่ไม่ค่อยเร้าใจแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบมีมีฉากแบบคิดไอ้ไอ
Shit! I see a creeper!
้ไม่มีเลย ไม่ค่อยตื่นเต้นแต่มัน โอ้เยอะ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 โอ้
Gas bags down.
โห
Watch the fumes.
ตัวอะไรมาเนี่ย ยิงยิงยิงมันไม่ตายมันไม่ตายมันโอ้
Ha!
เออ
No more bull. I almost
เยอะเยอะไอ้เยอะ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  เยอะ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 กระสุนจะหมดเยอะ เยอะ หมดละ หลังก็มาหลังก็มา
For now.
ไปคอลิป เริ่มมันแล้ววะแต่แม่งกระสุนจะหมดละ โอเค ลุย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหแม่งกิ้ง
Clear. Subway should be just across the street.
กิ้งกลิ้ง อ่าอันนี้คือปฐมพยาบาลไม่จำเป็นครับ
That's what I'm talking about. This'll do.
เปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง โอเคแล้วก็ เหมือน มันจะมีเวลาให้เราด้วยนะ
Keep it down.
เวลาก็เหลือไม่มาก
I found some defenses.
ไป มันใกล้จะมาละ มันใกล้จะมาละพวกซอมบี้ โอ้โหมันจะปืนกลว่ะ
Where?
เปิดกล่องออกมาเลย
This'll help keep them back.
อีกหนึ่งนาทีมันจะมาแล้ว ให้ทุกคนอีกหนึ่งนาทีมันจะมาแล้ว เฮ้ยไม่ตั้งป้อมปืนดีวะไม่จำเป็น เฮ้ยข้างหน้ามีกล่องด้วย อีกห้าสิบวิ อีกห้าสิบวิความมันจะบังเกิด
This'll buy us some time.
มา
Grid is juiced.
มาเก็บต่อ อีกอีกโอ้อีกสามสิบวิว่ะ โอ้ยบอทไม่ช่วยเตรียมอะไรเลยเฮ้ย บอทจริงปะเนี่ย บอททิปอะมึงอะ ไป ไม่มีกล่องใส่ปืนปืนกลหนักเลยเหรอวะ ผมจำได้ว่ามันมีนะตรงเนี้ย ถ้าไม่เมก็ได้เวลามันละ มาอีกสิบสี่วิ มา
It's on, bitches.
พร้อมละ พร้อมละ เลขไปพวกบอท มาแล้วมาแล้วศูนย์วิแล้ว มาแล้วมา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  Come here ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะ เยอะ
Oh, they're coming over the gate.
มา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 เลย อือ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 
Yeah, uh-huh.
เข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา นายจิมก็เข้า มาไอ้โอ้โหกระสุนหมด
I'm out of bullets.
อ่าเดี๋ยวอีกกระบอกหนึ่ง
Oh, they're coming over the gate.
เดี๋ยวผมไปสู้ระยะประชิดเอง เอ้ยมีตัวหลุดตัวหลุด
Reloading.
อ้าวเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห หน้ากูเขียว เฮ้ยตัวหลังก็มาว่ะแย่ละ โอ้โห เยอะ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  อ้า ดูโดน ฮึบ ไป เฮ้ยตัวใหญ่มา ใครโดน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  ใครโดน เฮ้ยกูยิงเพื่อนเต็มๆเลยเมื่อกี้ ไม่ไม่เป็นไรมันเป็นบอทบอทบอทไม่ตายหรอกบอทไม่กดด้วย มามึงเข้ามามึงเข้ามา โอ้เชี่ยตายยากจังวะ อือหืออย่าบังดิ เออเออ เอ้ยหุ่นยนต์พัง ชอบเออ เออเออเออ
Yeah, uh-huh.
เข้ามาเข้ามา
Who's next?
ทั้งวันยังได้ครับ หมดยังวะ น่าน่าจะหมดแล้ว นี่ ซ้ำศพ
Now's our time. Dan, can we get to the sub?
ไม่ไม่อีกไหมมีอีกไหมที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีคนไหมเธอมีอีกไหม ที่น่ารักแบบเธอ อ่ากระสุนหมดอ้าว โอ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาเฮ้ยหลีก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  โอ้โหมันมาละมันมาละ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยอึ๊บนี่ตัวใหญ่ตายยังวะ
Who the hell just shot up my train?
อ้าวมันยังไม่ตาย
Get in here!
เอ้ยยิงตุดมันยิงตุดเฮ้ยยิงตุดมันเออ
Oh, my reputation precedes me.
ไปเลย สวัสดีครับเสีย
Listen, man, we need to drive this thing to Inwood right now.
Evac, eh?
แม่งกับตาย เพราะมึง
It'll cost you.
อะไรนะ
This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
โอเคครับได้รับ ภารกิจละ
Bring 'em to me.
เฮ้ย
Okay.
เฮ้ยมันคือสไนวะ ยาดลูสไนวะ ต้องกูต้องไปทำอะไรข้างบนเนี่ย ไป ทำตามภารกิจก็พอ เฮ้ย โอ้โหเยอะเยอะ มึงมึงเข้ามามึงเข้ามามึงด่าหน้ากันเข้ามา กูไม่เคยกลัวอยู่แล้วเออ
Fresh ammo coming up.
โอ้เข้ามา อืม ให้มันรู้ซะบ้างว่ากูเป็นไผ่ มันน่าจะหมดละ คิดดูคิดผิดที่เล่นสไนเนี่ย ฮะ เอ้ย ลืมเปิดประตูฝั่งนู้น ยังไงกันแน่ มันบอกให้เราเปิดสี่บานนะ เอ่อ Fire and Sensitive ฮะ เฮียเป็นพูดมั่วไปหมดละ มา เก็บกล่องไปให้มัน
Found one of Stevie's goodies. Bringing it back.
โอเค โอ้ เก็บได้แค่ทีละกล่องเหรอ แล้วบอทอะบอท ทำอะไรอะ
So what happens, right, when the armoured grunts turn armoured Zeke?
บอทไม่ทำอะไรเลย เลยเลยเลยกูเลย ไปไหนนะ
What you asked for?
โอเค
Gracias.
This'll do.
ว้าว ปืนอะไรอะ ไป อือหือ นักดับเพลิง นักดับเพลิงหนุ่ม ผู้รอดชีวิต จากความตาย ปล่อย ปล่อยครับ ปล่อย ปล่อยเพื่อนสู้ไป เราก็ทำภารกิจ
Found one of Stevie's goodies.
ไปด้วย
Bringing it back.
เอ้ย เยอะ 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 ลุย ทำไมกูต้องติดคำว่าลุยด้วยวะ ฮะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย โอ้ ยิงไม่โดนเลย
Stay down, creep.
ปืนกาก ปืนกากหรือคนกากวะครับเนี่ย ไม่เข้าใจ
Okay, we good?
ไปเลย อีกสองกล่อง
But I didn't have time to store any food. I was busy making music.
โอ้เสียงโคตรกวนส้นตีนเลย
We're not good yet.
I swear to God.
อืมเก็บจะเก็บ
So everybody's going north for the big freeze.
Found one of Stevie's goodies.
เล็กไปเล็กไป
Bringing it back.
Smart. Until the big thaw.
หืม ค่อยๆเดินแล้วกันเนาะ
What you asked for?
ไป
Much obliged.
เฮ้ย นี่ยังฟันโดนอยู่ นี่ มึงเข้ามาเดมึงเข้ามาเด
Mute that son of a bitch!
อยู่ไหนวะ เอ้ย มีตัวเรียกลำโพงว่ะ คนละคง เราจะไปคะเอ้ยตัวอะไรน่ะ
I see a ball.
โอ้ โคตรเท่เลยเอง ตายยากจังครับตายยากจังครับตายยากจังตายยากจังตายยากจังกูไปละ เน้นเอาของ ไปไปไปปล่อยเพื่อน เราจะปล่อยเพื่อนสู้ไปนะครับส่วนเราก็ มาเอาของ เน้นจบภารกิจ โอ้
Found one of Stevie's goodies.
นี่
Bringing it back.
ไป
I see the screamer!
โอ้โห
Fresh ammo coming up.
สามศพ นี่ครับเสียผมเอามาให้เสียได้ เลย
We got a creep!
มา เสียครับของของเต็มแล้วครับ
You don't want to get left here.
ลุย ลุยกูติดแต่คำลุยลุยเพราะชอบลุย ชอบบู เอ้ย โอ้กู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 เจ็บกูเจ็บ โอ้
Gas bag coming in!
เฮ้ย ไอตัวสารพิษ โอ้กูโดนโอ้ ในสามศพ นี่ยิงตูดมันเข้าไป โอ้โห เอ้า ไม่ไหวละไม่ไหวละอ้ากูกูจะตายละกูจะตายละ
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
โอ้โหโอ้ โหโอ้โห ขึ้นไปเถอะ
Shit! She got me!
โอเค
Okay, we good?
All aboard who's coming aboard!
ไป
Oh, we're making too much noise.
เรา ออกจากเมืองนี้กันเถอะ
They're gonna come.
เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปใน วันนี้
Do you want to drive?
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและวันนี้นั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละบาย